การกินอาหารสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องใส่ใจกับเรื่องของการรับประทานอาหาร อาหารไหนที่ควรจะกินให้มีคุณภาพส่งผลหาลูก หรืออาหารไหนที่ควรจะหลีกเลี่ยง ไม่เป็นผลดีกับลูก หรือไม่เป็นผลดีกับคุณแม่ แค่ตามใจปากกินแล้วอร่อย ซึ่งวันนี้นะคะ 8 อาหารที่คุณแม่ตั้งครรภ์ควรหลีกเลี่ยงมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ในเรื่องของอาหารแบบไหนบ้างที่คุณแม่ตั้งครรภ์ควรจะหลีกเลี่ยง ซึ่งวันนี้จะมี 8 ชนิดด้วยกันนะคะที่คุณแม่ควรจะหลีกเลี่ยงอาหารสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ อาหารที่1นะคะก็คืออาหารที่ปรุงไม่สุกค่ะ เช่นพวกไข่ดิบนะคะหรือไข่ที่ ไข่แดงไม่สุก ไข่ดาวนะคะหรือว่าไข่ยางมะตูมเละๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็ควรจะหลีกเลี่ยง หรือพวกเนื้อปลานะคะ เนื้อปลาดิบ ซาซิมินะคะ เนื้อแดง เนื้อไก่ ซึ่งถ้าอาหารเหล่านี้ถ้าเราปรุงไม่สุกนะคะ ก็จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อแบคทีเรียนะคะทำให้คุณแม่มีอาการอาหารเป็นพิษ อาจจะมีท้องเสีย อุจจาระร่วง หรือว่าอาเจียนร่วมด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นดีที่สุดนะคะ ให้ปรุงสุกแล้วก็ใหม่ๆนั่นเอง อันที่2นะคะก็คือพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อันนี้ไม่ดีกับคนท้องแน่นอนนะคะ เพราะว่าในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ จะมีโซเดียมในปริมาณที่สูง มีสารปรุงรสที่สูงด้วย มีผลต่อระบบไหลเวียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลือดหรือว่าระบบขับถ่าย สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ เพราะฉะนั้นดีที่สุดนะคะ ถ้าจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ก็ควรจะต้มล้าง น้ำออกสักรอบหนึ่งซะก่อน แล้วก็เวลาใส่เครื่องปรุงก็ควรใส่แต่เพียงนิดหน่อย อย่าใส่เยอะ เพราะว่าในเครื่องปรุงก็มีปริมาณที่โซเดียมค่อนข้างสูง นะคะ แล้วก็เวลา ทำอาหารประเภทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย ก็ให้ใส่พวกโปรตีนนะคะ ผักเข้าไปด้วย เน้นให้ครบ5หมู่นั่นเอง เครื่องปรุงก็ไม่ต้องทานเยอะนะคะ เพราะว่ามีสารปรุงรสหรือว่าโซเดียมในปริมาณที่เยอะนั่นเอง อันที่3ค่ะ อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือปลาทะเลบางชนิดนะคะ เช่นปลาดาบหรือปลากระทงเทง ซึ่งตัวโค้ชก็ไม่รู้นะคะว่าปลาเหล่านี้มีลักษณะเป็นอย่างไร แต่ปลาเหล่านี้นะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์ควรหลีกเลี่ยง เพราะว่ามีสารปรอทที่อยู่ตามธรรมชาติเนี่ยค่ะค่อนข้างสูงละนะคะ หรือว่าพวกปลาทูน่า คุณแม่ตั้งครรภ์สามารถรับประทานได้แต่อย่าเกิน 2 กระป๋องต่อสัปดาห์นะคะ เพราะอาจจะเป็นผลเสียกับคุณแม่ตั้งครรภ์ได้ถ้าทานในปริมาณที่เยอะๆ อันที่4นะคะก็คืออาหารรสจัดค่ะ เช่นเค็มจัดนะคะมีผลต่อไตและก็หัวใจ แน่นอนนะคะ ไตทำงานหนักหัวใจทำงานหนักนะคุณแม่ก็อาจจะส่งผลเสียได้ อันที่2ก็คือพวกหวานจัดนะคะ อันนี้ก็ทำให้ตับอ่อนทำงานเยอะเพื่อควบคุมปริมาณอินซูลินในร่างกาย อันที่3คือพวกเปรี้ยวจัดหรือว่าเผ็ดจัด อันนี้มีผลต่อกระเพาะอาหารของคุณแม่ตั้งครรภ์แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้ากินเยอะๆก็ทำให้กรดไหลย้อนคุณแม่ท้องอืดไม่สุขสบายแน่นอน ถ้ากินอาหารในปริมาณที่รสจัดๆมากจนเกินไป อันที่4นะคะก็คือแอลกอฮอล์นะคะ ตัวที่5นะคะคือแอลกอฮอล์นั่นเอง ถ้าแอลกอฮอล์คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะมีผลทำให้สมองทารกเนี่ยพิการตั้งแต่กำเนิดหรือมีโอกาสที่ทารกในครรภ์ตัวเล็กหรือว่าคลอดก่อนกำหนดนั่นเอง ตัวที่6ค่ะก็คือคาเฟอีน คุณแม่ตั้งครรภ์ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะสำหรับคาเฟอีน เพราะว่าเป็นการกระตุ้นการสูบฉีดระบบไหลเวียนเลือดในร่างกาย เพิ่มการขับปัสสาวะบ่อยขึ้นนะคะ แล้วก็พวกคาเฟอีนก็จะเป็นละลายพวกแคลเซียมนะคะ แล้วก็เกลือแร่ที่อยู่ในร่างกาย แม่ก็อาจจะมีอาการเป็นตะคริวบ่อยมากขึ้น เร็วขึ้นกว่าปกตินั่นเอง ตัวที่7ค่ะก็คือถั่วลิสงนะคะ นี่คุณแม่ก็ไม่ควรจะรับประทานมากจนเกินไปนะคะ ในขณะที่ตั้งครรภ์ ยิ่งคุณแม่ที่มีประวัติเป็นเรื่องของโรคภูมิแพ้มาก่อนนะคะ ก็อาจจะส่งผลให้ทารกในครรภ์เนี่ยเกิดมาแล้วมีโอกาสที่จะเป็นภูมิแพ้ได้ง่าย และก็อันที่8นะคะก็คือนมสดหรือว่าพวกชีสบางชนิดนะคะที่ไม่ผ่านการฆ่าเชื้อก็คือนมสดๆนะคะ อันนี้มีโอกาสที่จะปนเปื้อนนะคะ เชื้อพวกแบคทีเรียหรือว่าเชื้อโรคอื่นๆได้ ส่งผลต่อทั้งตัวคุณแม่แล้วก็ตัวลูกนั่นเอง นี่คือ 8 อาหารนะคะที่คุณแม่ตั้งครรภ์ควรจะหลีกเลี่ยง นะคะ ถ้าดีที่สุดก็สดสะอาดปรุงสูตรใหม่ๆนะคะ แล้วก็พวกอาหารสำเร็จรูปถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงให้ดีที่สุด นี่คือความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ